เมื่อรู้สึกดวงตก เนื่องจากทุกอย่างในชีวิตมันติดขัดไปหมด ให้รีบปฏิบัติตามเคล็ดวิธีที่ผมแนะนำให้ในวันนี้ เป็นการขอระงับอกุศลกรรมที่จะมาตัดรอนชีวิต อายุ การเงิน การงาน ความสุขในครอบครัว บริวารในปกครอง อุปสรรคในกิจการงานไว้ก่อน ขอให้สำเร็จประโยชน์ก่อน เพื่อจะได้บำเพ็ญบารมี ทาน ศีล ภาวนาในการอันสมควร เคล็ดวิธีการอธิษฐานจิตเมื่อดวงตก ควรทำในวันทุกวันที่เกิดหรือวันพระ หนึ่ง จุดธูป สามสิบเก้า ดอกที่โล่งแจ้งนอกชายคาบ้าน ช่วงเวลาที่ควรจุดคือ หกนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา สอง ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาม ตั้งจิตให้นิ่ง แล้วอธิษฐานดังนี้ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล อายุ ถ้าเปลี่ยนชื่อให้กล่าวชื่อเดิม ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อีกทั้งเทวดาที่คุ้มครองตัว และท่านท้าวพญายมราช จงได้โปรดสงเคราะห์ระงับ ที่เป็นอกุศลที่มาตัดรอนชีวิต อายุ การเงิน การงาน ความสุขในครอบครัวไว้ก่อน เพื่อที่จะให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสสำเร็จประโยชน์ในทุกสิ่ง เพื่อจะได้บำเพ็ญบารมี ทาน ศีล ภาวนา ในการอันสมควร และขอให้บริวารอยู่ในปกครอง อุปสรรคในกิจการงาน จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้า สี่ ให้หมั่นสวดมนต์ บูชาคาถา หนุนดวงชะตาทุกวัน ตั้งนะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวดังนี้ นะโมเมสัพพะเทวนัง สัพพะคะละหะจะเทวนัง สุริยัญจะปะมุจจะทะ สะสิภุมโมจะเทวนัง วุโทลาพังภวิสติ ชีโวสุกโลจะมหาลาพัง โสโลลาหูเกตุจะมหาลาพัง สัพพะพยังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโลคังวินาศสันติ ลัคนาอหังวันทามิ สัพพะเทวา มังปาละยันตุ สัพพทา เอเตนะมังคละเตเชนะ สัพพะโสถีภวันตุเม ลงมือทำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ต่อให้ดวงตก มีปัญหาเรื่องการเงิน การงานหนักหนาแค่ไหน ก็แก้ไขได้ อยากเปลี่ยนดวงต้องเปลี่ยนกรรม อยากเปลี่ยนกรรมต้องเปลี่ยนการกระทำ ขอบคุณครับ สวัสดี